ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามันแนะนำต้นชิงชันนะฮะ ต้นชิงชันที่มีอายุประมาณสิบสามปีนะฮะ ผมจะพามาดูการเจริญเติบโตของเขานะฮะ มีความสูงก็ต้นนี้นะอยู่ประมาณสัก สักเจ็ดเมตรได้ฮะ แต่การเจริญเติบโตของเขาเนี่ย ผมดูแล้วไม่ค่อยโตเลยฮะ สำหรับไม้ชิงชันเนี่ย เป็นไม้เนื้อดีนะฮะไม้เนื้อแข็งนะฮะ ไม้เนื้อแข็งที่มีความเหนียวความทนทานมากฮะ ซึ่งนิยมมาทำเป็นเครื่องเรือนนะฮะ หรือถ้าเป็นเครื่องดนตรีก็อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นระนาดเนี่ยฮะ ผมจะเปรียบเทียบต้นชิงชันนะฮะกับต้นพยุงนะฮะที่ปลูก ระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะฮะ ประมาณสิบสามปีนะฮะ ต้นชิงชันก็ ต้นไม่ใหญ่เลยฮะ แต่ดูเดี๋ยวดูต้นพยุงนะฮะที่ปลูกข้างๆกัน ห่างกันน่าอยู่ประมาณสักสองเมตรครึ่งนะ นะครับ อันนี้คือต้นพยุงนะฮะ ไม้พยุงกับไม้ชิงชันเนี่ย ไม้เป็นไม้เนื้อค่อนข้างที่จะ ลักษณะคล้ายกันมากนะฮะ ในขณะที่ต้นพยุงต้นนี้ความสูงเป็นสิบเมตรนะฮะ ก็เส้นรอบวงก็ ใหญ่กว่ามากฮะ ท่านผู้รักการปลูกป่าเนี่ยก็ เปรียบเทียบได้นะฮะ ไม้ชิงชันเป็นไม้ที่โตช้านะฮะ ถ้าให้เลือกปลูกได้ผมว่าเป็นพยุงจะดีกว่านะฮะ และระยะเวลาพร้อมกันแต่การเจริญเติบโตต่างกันมาก ชิงชันผมปลูกอยู่ก็ แต่ละจุดก็ห่างๆกันอยู่นะฮะนี่ก็คือต้นหนึ่งที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบที่อยู่ติดกับต้นพยุง ครับวันนี้ผมขอจบการถ่ายทำคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดติดตามช่องสวนเกษตรนานาพรรณของผมด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมมี ไม้อื่นดีๆเทคนิคดีๆผมจะนำเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ